ครับผมก็ขออรุณสวัสดิ์ครับผมครับ พบกับพวกเรานะครับ ช่องไรฟิล
สามแก๊งตะลุยเที่ยว เย้
ไปไหนเนี่ย <laughs> วันนี้
ไปจับจิ้งหรีด <laughs> แถวบ้าน
ครับวันนี้เราก็นะครับ ฟ้าสางที่กาฬสินธุ์นะวันนี้นะครับ เราก็มา ทัศนศึกษาครับวันนี้
นักศึกษาหรือว่ามาจับจิ้งหรีดกินครับ
วันนี้เรามาเรียนรู้วิธีครับ
ชาวอีสานนะ
ไม่กลับบ้านมานานก็ถือว่าบรรยากาศนะครับ สวยงามวันนี้ครับ มาตอนเช้าๆแบบนี้บรรยากาศดีมากครับ
อุณหภูมิ24 องศา
อุณหภูมิ 24 องศา โอ้โห
นี่ต้นหนาว
นี่มันช่วงปลายฝนต้นหนาวเลยนะเนี่ยครับ ถือว่าอากาศดีในช่วงเช้าๆนะครับ อ่ะเดี๋ยวเราจะ ไปที่บ้านกันนะผม ไปกันเลยครับ
น้ำหมอกปะ
ถ้าไม่มีเสาไฟก็เหมือนทางไปภูเขาอะนะ
บรรยากาศได้เลยนะ
ถ้าไม่มีไฟทาง
ธรรมชาติมาก
ถ้าคนจะออกมาใช่ไหมถ้าจะ อีกประมาณ ลงมาระวัง
นี่เขาไปตีไก่กันแน่เลย
เป็นไฮโลหรือเปล่า
ตามเขา
ตามเขาไปดูไปตามเขาไปตีไก่
จะเขาตี
อ๋อ
นี่ครับผมบรรยากาศได้ไหมฟิวข้าวเริ่มเหลืองยังฟิวมีหมอกมากวันนี้
ดูอะไรเนี่ยมีหมอกด้วย
มี
ข้าวเริ่มเหลืองแล้วใช่ป่ะ
อ๋อ
ใกล้ได้เกี่ยวแล้ว
อ๋อนี่เขา
นี่ทุ่งนาใช่ไหม สวยเลยนะ หมอกยามเช้า
ด้านซ้ายก็หมอกด้านขวาก็หมอก
ดีจังเลย
ออกไปสูดอากาศเต็มที่นะฟิวอย่างเงี้ย
เปิดกระจกเลย
<laughs> เปิดดิ ไอ้ยะ เย็นไหมพี่เย็นดีไหม
โอ้โหหนาวยิ่งกว่าแอร์โอ้ปิดดีกว่าหนาว หนาว
24 องศาเนาะ
น้ำเย็นแน่เลย
ต้องต้มน้ำแล้วก็มาเทในกะละมังตรงนี้แหละ
ตรงนี้เราก็จะมุ่งหน้าเข้าสู่ บ้านม่วงครับผมครับนี่ข้ามเนินนี้มันก็ถึงบ้านม่วงแล้ว ถึงบ้านย่าแล้วข้ามเนินนี้ไป นี่ครับผมครับถึงแล้วนี่ครับ เข้าเขตบ้านม่วง แฟบแฟบแฟบ โอ้นกเอี้ยงเต็มถนนเลยหรือไก่ปะเนี่ย เอานกเอี้ยง <laughs>
ร้องเที่ยวเลยอ่ะ
ครับผมโอ้ลาดยางสะดวกสบายทางถนนหนทาง
ตีไก่โรงงาน
มีงานอ่ะ
โรงงาน
โรงงาน
ไปเฮ็ดงานอยู่
โอ้นี่สวยภาพนี้
But it's on
ถ้าไม่มีเสาไฟนี่
red.
โอ้โหพระเจ้าไม่โกด
Oh my gosh.
สวัสดีครับตอนนี้เราเดินทางมาถึงที่บ้านนะฮะเดี๋ยวเราจะไป ที่บ้านนะครับตอนนี้ยังไม่มีใครตื่นนะฮะ เรามากันเดี๋ยวเราไปหาย่านี่เราอยู่บ้านหรือเปล่า ครับผม
สวัสดีครับ
อ้าวมาแล้วสวัสดีครับ ว่าย่ายังไม่ตื่นนะเนี่ย เดี๋ยวจัดจิปมแรง
โอ้ ย
นี่ย่าอยู่นี่ย่าอยู่นี่
งามมากเลย ใช่ครับ
เย็นแน่หน่อย
ต้นไม้งามมากเลย
หรือว่ารถมาเข้า
ผักงามมาก
รถเขาได้เยอะวะเดี๋ยวเบิ่งกัน